ครับทุกคน โอ้ยยังฮ้อน ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ลมพัดนี่ช่อง ที่จริงเป็นกำแพงครับพี่น้อง สองข้างเป็นกำแพงเนาะ ข้างนี้ก็เป็นกำแพง แต่ว่าช่องนี้มีช่องลวด มองเห็นบ้านหลังข้างๆบ้านทางหลัง ลมพัดช่องนี้ ว่ามันสิเย็นบ่เย็นนะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนเป็นตะไน ฮ้อนวูบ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 โอ้อันตราย อากาศร้อนๆรักษาตัวเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะได้กลับไปบ้านพี่น้องว่าจะได้กลับไปบ้านไป พาพี่น้องไปลงคลองลงหาปูหาปลาเนี่ยกับ สั่งงานต่ออีกแล้วพี่น้องแต่งานต่อกับไปแรงงานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวลูกเลดสุดท้ายครับผมไม่สุดท้าย ลงแล้ว เหลือแต่ตัวเมียเฮา เหลือแต่ตัวเมียอย่างเดียว สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปครับผมไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ลงวิดีโอเลย 2-3 วันมานี่ครับผม ต้องขอโทษพี่น้องทุกคนนะครับผม ติดภารกิจครับวิ่งงานอย่างเดียวเลยงานต่างประเทศบ่มีฮอดเวลาได้เข้าบ้านพี่น้อง แทบบ่ได้เข้าบ้านเลยครับ แล่นแต่เที่ยวนี้สิได้เข้าบ้านอยู่ เที่ยวนี้สิได้เข้าบ้านอยู่ครับตอนนี้เวลานี้ก็ยังอยู่ในกัมพูชานะครับผม เพิ่งออกมาจากกรมศุลกากรเขานะครับ สินค้ายังอยู่ข้างหลังเต็มเมืองตึงพี่น้องเดี๋ยวจะเอาไปลงก่อนครับผม ช่วงนี้ก็สิพาพี่น้องไปรับชม บรรยากาศนะครับ บรรยากาศอันอบอ้าวอันร้อนรุ่มนะครับพี่น้อง น่าจะทะลุ40องศาขึ้นไปนะครับมื้อนี้ ฮ้อนแห้งพี่น้อง แอร์พังนี่จบเลย พี่น้องมาโหลดมาล่าจังซี่นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางครับเดินทางอยู่ฝั่งกัมพูชานี่แหละครับผม ไปอีกประมาณจาก10กว่ากิโลนะครับ ถึงจะถึงนะครับ ครับผมติดตามเส้นทางพัน channel ครับผม ครับสวัสดีกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน ตอนนี้พันก็มาฮอด โกดังแล้วครับโกดังอยู่ข้างหน้านั่นแหละ คิวที่4คิวที่5พุ่นละพี่น้อง บ่ทันได้เก็บผ้าใบดอกต้องเก็บผ้าใบเองพี่น้องสูงแห้ง จอดริมทางนะครับ ร้อยเขาไปลงแล้วออกมาทีละขั้นจังซั่นนะครับ ก็ ก่อนอื่นกินข้าวก่อนพี่น้อง เป็นเล็กห่อขอให้ <coughs> ปิ้งไก่ ตับไก่กะ หนังไก่บ่ ครับ ข้าวเหนียว ครับผม กินข้าวนำกันครับผมพี่น้องกินข้าวแล้วจังสิลงไปเก็บผ้าบงผ้าใบจังสิเอารถเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ เปิดพัดลมครับ ข้าวเฮา กินข้าวนำกันพี่น้อง พูนละทั้งหน้าพูนละ ตอนนั้นขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4พูนละพี่น้อง เดี๋ยวใจเย็นๆ วิวบรรยากาศริมทางเขาครับผมพี่น้องโอ้ยแรงคือกัน ห่อนแห้งครับพี่น้อง ปูว่าไม่ได้ดอกค่อยๆเฮ็ด ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องวิ่นหน้าตกลงมาสูงส่ำใดพี่น้อง ตกลงมาอันตราย ครับทุกคน โอ้ย ยังฮ้อน ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ลมพัด นี่ช่อง ที่จริงเป็นกำแพงครับพี่น้อง สองข้างเป็นกำแพงเนาะ ข้างนี้ก็เป็นกำแพง แต่ว่าช่องนี้มีช่องลวด มองเห็นบ้านหลังข้างๆ บ้านทางหลัง ลมพัดช่องนี้ ว่ามันสิเย็นบ่เย็นนะพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนเป็นตาหน่าย ฮ้อนวูบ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  โอ้ อันตราย อากาศร้อนๆ รักษาตัวเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้กลับไปบ้านพี่น้อง ว่าสิได้กลับไปบ้าน ไปพาพี่น้องไปลงคลองลงหาปูหาปลาเนี่ยครับ สั่งงานต่ออีกแล้วพี่น้อง ได้งานต่อก็ไปแล่นงานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอาชีพเนาะพี่น้อง ส่วนวิถีบ้านๆ เฮาก็ผสมผสานกันไป ครับผม เสร็จแล้วครับตัวลูก ตัวลูกเลทสุดท้ายครับผม ไม้สุดท้าย ลงแล้ว เหลือแต่ตัวแม่เฮา เหลือแต่ตัวแม่อย่างเดียว ว้า ทุกคน ยังฮ้อนเลยครับ ฮ้อน ฮ้อนอีหลี ฮ้อนอีหลี โอ้ ลงเรียบร้อยครับผม เดินทางครับ เข้าไทยเฮา แล้วก็ เขาเจ้าก็บอกให้ไป บอสใหญ่นะครับ บอกให้ไปรับสินค้าอีกนะครับ ไปรับปูน เข้าจันทบุรีนะครับ แวะบ้านอาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับ เตรียมของจึงจะออกไป ไปครับ เดินทางกลับไทยครับ กลับบ้านครับ เรียบร้อยครับ เดินทางกลับบ้านครับ ทางพุ้นรถสินค้าเข้านะครับ รถสินค้าออก ส่วนเฮาเข้าครับผม เข้าไทยให้เนาะ เอกสารฝั่งกัมพูชาเรียบร้อยครับ ครับ กลับบ้าน ครับทุกคน สำหรับคลิปนี้พันก็สิขอจบไว้แค่นี้นะครับ คลิปส่งสินค้านะครับ เป็นคลิปสั้น ส่งสินค้ากัมพูชาเนาะครับเนาะ ส่งเป็นที่เรียบร้อย กลับบ้านครับ สำหรับคลิปนี้ พันขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับทุกท่าน ไปเจอกันคลิปหน้าครับ